สวัสดีผม Canon Setup นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Badlander นะครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของซีซั่นแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องของซีซั่นดูนะฮะ ทั้งหมด สี่สิบสอง กล่องนะฮะ มาลุ้นกันดูว่าในกล่องนี้มันจะมีพวกบัตรทองนะฮะ แล้วก็ถุงศพ ผมอยากได้ถุงศพกับเอฟเฟกต์มาก เพราะว่ามัน exclusive นะฮะ เฉพาะซีซั่นนี้ มาดูกันว่า สี่สิบสอง กล่องผมจะได้บัตรทองกับถุงศพกับเอฟเฟกต์หรือเปล่านะฮะ ไปลุ้นกันดูผมจะค่อยๆเปิดทีละกล่องนะฮะ มาลุ้นกล่องแรกกันเลย ไปเลย ป้าบเขาให้ อือหือ สี ให้ตายเถอะ อืม อ่ะฮะ ลุ้นบัตรทองนี่แบบ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยดูด้วย ดูดิว่า สี่สิบสอง กล่องผมจะได้หรือเปล่า อ่ะ กล่องที่สอง ป้าบเขาให้ อือหือ นี่หลายๆคนในแคลนผมนะฮะ บอกว่ามันคืออาหารวัวนะฮะ แต่ไม่ใช่นะฮะ มันเอาไว้เพิ่มค่าความสนิทสนมของเพื่อนนะครับผม กล่องต่อไปเกลือไหม โอ้โห เกลือนะฮะ อือหือ จะได้ไหมเนี่ย บัตรทอง ขอบัตรทองสักสองสามใบได้ไหม ป้าเพราะให้ อือหือ อยากได้ถุงศพ ถุงศพ ต้องมาแล้ว ถุงศพไม่มา ถุงศพ ถุงศพมาเถอะ ถุงศพ ถุงศพ อือหือ เอฟเฟกต์ก็ได้ ถุงศพก็ได้มา บัตรทองก็ดี อือหือ น้ำตาจะไหลอืม ต้องเล่นมนต์ละ มุนแนว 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 ขอให้ได้ บัตรทอง บัตรทอง บัตรทองต้องมาแล้ว บัตรทอง โอ้โห ไม่มานะฮะ เราต้องตั้งใจนะฮะ เราเลื่อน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 ไป เลื่อนทำไมไม่รู้อะ มา บัตรทองต้องมาแล้ว ป้าบเขาให้ อือหือ เหรียญ dynamic มูลค่าหนึ่งหมื่น ซึ่งมีเป็นร้อยเหรียญเลยฮะ มาเถอะ เด็บโลด เด็บโลด มาเลย อือหือ dynamic อีกแล้ว น้ำตาจะไหล คือทั้งหมดเนี้ย ถ้าไม่ได้ไอ้ข้าง ถ้าไม่ได้ไอ้ข้างบนสามอันนี้ขอเป็นสีก็ยังดีนะฮะ ป้าบเขาให้ อือหือ เนื้อวัวกระป๋อง จะร้องไห้ มาอีก อืม ตอนนี้เหลือ สามสิบ กล่องนะครับ เปิดไปแล้ว สิบสอง กล่องนะฮะ มา ป้าบเข้าให้ อือหือ น้ำตาจะไหล เปิดต่อนะ เปิดต่อ เราต้องเปิดบัตรทองไว้บัตรทองบัตรทอง บัตรทองจงมาบัตรทอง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  บัตรทองโอ้โหบัตรทองมาเลยครับใบแรก บัตรทองครับบัตรทองโอ้โห ดูเนี้ยบัตรทองอันนี้ขอถุงศพถุงศพ ถุงศพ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 อืมถุงศพไม่มานะฮะ เอาบัตรทอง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  เราต้องรอตอนแสงกระพริบมากสุดป้าเพราะบัตรทองก็ไม่มานะฮะ บัตรทองจงมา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 บัตรทองบัตรทองถุงศพก็ได้บัตรทองถุงศพอืมสีก็ยังดี ถุงศพถุงศพเอฟเฟกต์บัตรทอง ถุงเฟกทองถุงเฟกทองถุงเฟกทอง ถุงเฟกทอง ตอนนี้เราจะเดินทางไปถึงครึ่งทางเลยฮะ ตอนนี้อีกสองกล่องจะครึ่งทางแล้ว มาอืมตอนนี้บัตรทองเพิ่งออกใบเดียวเอง มามานี่มันมานี่อืมถุงศพยังไม่มาตอนนี้เราเปิดไปครึ่งทางนะได้บัตรทองมาหนึ่งใบนะฮะ เฮ้ย มาเถอะมาเถอะ มาเถอะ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 มาเลยยังไม่มานะฮะ ตอนนี้เหลือยี่สิบกล่องแล้วฮะตอนนี้ตึงเครียดตึงเครียด ตึงเครียดมาก บัตรทอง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  บัตรทองบัตรทองไม่มาได้ dynamic อืมถุงศพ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  ถุงศพถุงถุงศพไม่มานะฮะ อยากได้ถุงศพมาเลยซีซั่นที่แล้วก็ไม่ได้นะฮะ ซึ่ง ซีซั่นนี้ต้องต้องมาต้องต้องมาและไม่มา มานี่นะถุงศพถุงศพถุงศพ อืมซีซั่นที่แล้วได้เอฟเฟกต์มาแต่ว่าไม่ได้ถุงศพนะอยากได้ถุงศพมาก ถุงศพ ถุงศพถุงศพถุงศพ ถุงศพถุงศพ Electronic Torrent มาเลย ไม่มา อยากได้ถุงศพถุงศพ เนื้อวัวกระป๋อง บัตรทองต้องมาแล้วแหละนาทีนี้บัตรทองต้องมาบัตรทองต้องเข้า บัตรทองยังไม่เข้า บัตรทอง ยังไม่เข้า บัตรทองบัตรทองต้องมาแล้วอ่าตอนนี้เหลือแค่สิบเอ็ดกล่องแล้วฮะ มูแนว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 บัตรทองมูแนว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 ถุงศพมูแนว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  เอฟเฟกต์มาโอ้บัตรทองใบที่สองแล้วฮะใบที่สองแล้วน้ำตาจะไหล มา มาต่อมาต่อ มูแนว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  อ่าเหลือเก้ากล่องแล้วฮะ มานี่นะถุงศพอืมถุงศพไม่มาน้ำตาจะไหล <laughs> อยากได้ถุงศพอะ อยากได้ถุงศพจริงๆนะถุงศพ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 เอฟเฟกต์ก็ได้วะมามา มาเถอะเหลือเจ็ดกล่องเจ็ดกล่อง รอแสงรอแสงไม่อืมสี อยากได้เอฟเฟกต์อยากได้เอฟเฟกต์ถุงศพเอฟเฟกต์ถุงศพบัตรทองเอฟเฟกต์บัตรทองถุงศพ ไม่มา ห้ากล่องเนี่ย ขอเถอะถุงศพถุงศพต้องมาแล้วอือสี ถุงศพต้องเข้าแล้วนาทีเนี้ยถุงศพต้องเข้าแล้ว ถุงศพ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  อือสีสีเบิ้ลสีเบิ้ลสีเบิ้ลนี่เป็น เป็นนิมิตหมายว่าถุงศพจะมาไม่ก็บัตรทอง ป่าพลอยอืม จบละ เหลือสองกล่องเนี่ย ถุงศพต้องเข้าแล้วถุงศพ สุดท้ายแล้วขอบัตรทองก็ได้ว่าบัตรทองมาบัตรทอง เอ่อจบละ บัตรทองนะฮะ สรุปว่าสรุปซีซั่นนี้นะฮะผมได้บัตรทองมาทั้งหมด เพียงสองใบเท่านั้นนะฮะ เศร้าเลย แล้วมา มารอดูกันนะฮะว่าซีซั่นต่อไปเนี่ยที่มันกำลังจะเข้านะฮะซึ่ง มีชุดมีอะไรใหม่เต็มไปหมดเลยในซีซั่นต่อไปนี่เห็นไหม เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะว่าผมจะได้บัตรทองได้ของที่ผมอยากได้ไหมแต่ซีซั่นนี้ได้บัตรทองเพียงสองใบ ซีซั่นที่แล้วได้บัตรทองเต็มเลยสิบใบได้อะ จะร้องไห้นะฮะคือแบบบัตรทองสองใบอะ <laughs> โอเคนะฮะก็ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Canon Setup ด้วยนะฮะมาที่ว่าแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ